วันนี้ Heng Heng channel ขอนำเสนอ ราศีทั้ง 12 ราศีมีธาตุประจำอยู่ ได้แก่ ราศีธาตุลม มีราศีตุล ราศีกุมภ์ ราศีมิถุน ราศีธาตุลมก็ย่อมมีสภาพเยี่ยงเดียวกับลมที่สามารถเคลื่อนไหวไปในที่ต่างๆ ได้ทุกหนทุกแห่ง โดยปราศจากอุปสรรค คือเป็นราศีธาตุที่เกี่ยวกับการใช้ความคิดในการปรับปรุงตนให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อม ความฉลาดสามารถติดต่อกับผู้อื่นได้ ราศีกุมภ์แสดงถึงความเข้าใจในปัญหาทุกด้าน และการปฏิบัติประสานงานของสังคม รับชมและติดตามได้ในคลิปต่อไป Heng Heng channel ขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่ได้กรุณาติดตามช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่านเทอญ